ลำน้อยลอยด้วยรักประกาศสิทธิ์ ไม่เคยคิดย่อท้อต่อลมหนาว สอนศิษย์รักร้อยเรียงเป็นเรื่องราว มาถึงคราวต้องพัก ปักเส้นชัย
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ มีผู้เกษียณอายุราชการ ดังรายนามต่อไปนี้ นางสาวจงกลเดชปั้น ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โรงเรียนนครสวรรค์ นายทิพย์แดงนิ่ม ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนไผ่สาลีพิทยา นายนฤทธิ์ธรรมปรัชญา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนแม่วงพิทยาคม นางสมกมลวันทอง ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะรองผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โรงเรียนสตรีนครสวรรค์ นายธนพลพงษ์พัฒนสิริ ตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์ชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ นางสาวนยนาจำแสง ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนก้าวเลี้ยววิทยา นางประจวบรอดวิหก ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนก้าวเลี้ยววิทยา นางพัชรีอินทเรืองสอน ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนก้าวเลี้ยววิทยา นายวรชัยบุญประเสริฐ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนก้าวเลี้ยววิทยา นางสจีมีมุก ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนก้าวเลี้ยววิทยา นางมลิกาทองอ่อน ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนกรกพระ นางลำดวนเพชรเย็น ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนกรกพระ นายสมบัติศรีวงศา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนกรกพระ นางธัญรัตน์สมบูรณ์กิติกร ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนเขากะลาวิทยาคม นางสาวสุมาลีดำรงชัย ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเขาทองพิทยาคม นายนรินทร์พันรอด ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนจันเสนเองสุวรรณอนุสรณ์ นายวีรยุทธ์สุขไมตรี ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนจันเสนเองสุวรรณอนุสรณ์ นางชุติมาหาลำยวง ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมแสงชนูทิศ นายชัยพร วัฒนภาเกษม ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนตะเคราะห์พิทยา นางประภัยวัฒนภาเกษม ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนตะเคราะห์พิทยา นางนภัสวรรณเรืองพัฒราโชติ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนตากฟ้าวิชาประสิทธิ์ นางพรทิวายี่สาคร ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนตากฟ้าวิชาประสิทธิ์ นางวิไลวรรณยามสุข ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนตากฟ้าวิชาประสิทธิ์ นายสมชายสุ่มประดิษฐ์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนตากฟ้าวิชาประสิทธิ์ นายสมศักดิ์วิหกโต ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนตากฟ้าวิชาประสิทธิ์ นางสาวกำจัดอินชูพงศ์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนตาคลีประชาสรรค์ นางปราณีตเผือกพยง ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนตาคลีประชาสรรค์ นางสาววศินีวรวงศ์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนตาคลีประชาสรรค์ นางสุจิตราแสงสน ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนตาคลีประชาสรรค์ นางสาวเยาวลักษณ์โตโภชนพันธ์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนตาคลีประชาสรรค์ นางจันยาศรีพันธ์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนทหารอากาศอนุสรณ์ นางสาวบุญช่วยนันทรักษ์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนทหารอากาศอนุสรณ์ นายสุภากิมการจนกุล ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนทหารอากาศอนุสรณ์ นางมาลัยต้อนแก้ว ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนท่าตะโกพิทยาคม นางลัดดาอัธพุทธ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนท่าตะโกพิทยาคม นายวิทยาพงษ์ชัยสิทธิ์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนท่าตะโกพิทยาคม นางสาวสุสวัสดิ์พุ่มเปี่ยม ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนท่าตะโกพิทยาคม นางอนงทิพย์สิงห์สิริ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนเทพศาลาประชาสรรค์ นางสาวจิดาภาสักกายกรมงคล ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนนครสวรรค์ นายทองหล่อจันเปีย ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนนครสวรรค์ นางทิวาเกษมสุภกุล ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนครสวรรค์ นายบุญทอมวุฒิกมลปรีดา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนครสวรรค์ นางพนารัตน์จิวสืบพงศ์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนครสวรรค์ นายราชันชัยสุภสกุล ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนครสวรรค์ นางวิไลพรมงคลปัญญา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนครสวรรค์ นางสนองชนิสะ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนครสวรรค์ นางสุรีจันเปีย ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนครสวรรค์ นางอ่อนกัญญา คุ้มนาคนพคุณ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนครสวรรค์ นางอาทิตยาพรหมแก้ว ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนนครสวรรค์ นางสาวนภัสวรรณการสมพิษ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิม นางวิภาจันแจ่ม ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิม นายอดิศรชนะโลก ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิม นายสุชาตินิตเปี่ยม ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบรรพตพิสัยพิทยาคม นางจิตละม่อมอุงจิตกูล ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านแก่งชัชวลิตวิทยา นางจิราพรด่านเสถียร ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านแก่งชัชวลิตวิทยา นางสาวสนิตาศรีนราสกุล ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านแก่งชัชวลิตวิทยา นางสาวสุพรรณีแก้วจันทร์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านแก่งชัชวลิตวิทยา นายเรวัตสุขจิต ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านแก่งชัชวลิตวิทยา นางสาวทิพย์วรรณจงไพศาลสถิต ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนพยุหพิทยาคม นางนงลักษณ์จอกสุวรรณ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนพยุหพิทยาคม นางวรพันธ์จินดา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนพยุหพิทยาคม นายวิษณุรังทอง ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนพยุหพิทยาคม นายกิติพัฒน์สอนแก้ว ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนพระบางวิทยา นายไพฑูรย์ไวธัญกิจ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนพระบางวิทยา นางทัศนีเพิ่มภาค ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนลาดยาววิทยาคม นายแก้วขาวพราย ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวังบ่อวิทยา นางกมลาต่อพันธ์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสตรีนครสวรรค์ นางจันเพ็ญช่างเผา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสตรีนครสวรรค์ นางจินตนากลิ่นหัวไผ่ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสตรีนครสวรรค์ นายสมหมายภูมิรัตนไพศาล ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนสตรีนครสวรรค์ นางสาวอโนชารัชดานนท์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสตรีนครสวรรค์ นายวันชัยรัตนเวชสิทธิ์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองบัว นายวีรชนภูลพันธ์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองบัว นายธนพัฒน์เสือแก้ว ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองโพพิทยา นายสมจิตสุขุม ตำแหน่งช่างไฟฟ้า โรงเรียนโกรกพระ นายบุญเกตพจุไทย ตำแหน่งช่างไม้ โรงเรียนนครสวรรค์ นายเพชรวรรณา ตำแหน่งช่างปูน โรงเรียนตักฟ้าวิชาประสิทธิ์ และนายสุทินอินเพน ตำแหน่งช่างครุภัณฑ์ โรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิม
หกสิบปีเกษียณสุข เกษมสันต์ ขอเทวันคุณไตรรัตน์ ป้องรักษา เราจดจำสลักจิต ศิษย์บูชา ปาเจราขอเคารพ พระคุณครู